สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมในเกม War Robot ครับผมอีกเช่นเคยฮะคลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงความทนทานของหุ่นตัวหนึ่งฮะซึ่งบอกได้เลยว่ามันทนมากๆครับแล้วมันก็แข็งแกร่งสุดๆไปเลยซึ่งผมจะนำภาพให้ดูในลำดับต่อไปนะแต่ตอนอื่นครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าหุ่นตัวนี้กันเลยว่าเป็นใครฮะปั๊บ นี่เลยครับผมโอ้โหเจ้า Revenant นั่นเองนะเจ้า Revenant ของเรานั้นบอกได้เลยว่า ทนทายาทมากๆนะครับ เดี๋ยวจะมีการปรับสมดุลนะครับซึ่งผมก็ทำรายละเอียดไปแล้วเนาะ patch หน้าเนี่ยมันจะทำให้เลือดของ Revenant เนี่ย ลดลง 10% นะครับสำหรับ การอัปเดตครั้งหน้านะครับแล้วก็ส่วนโล่เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 10% นะครับก็จะโดนปรับประมาณนี้นะครับแต่คลิปนี้เราไม่ได้พูดถึงมันจะปรับหรือยังไม่ปรับยังไงเราไม่ได้สนครับ เราจะมาพูดถึงความทนณปัจจุบันนี้ฮะที่ผมไปเจอมาแล้วบอกได้เลยว่ามันดุเดือดเลือดพล่านแถมทนทานทายาท นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันหน่อยครับว่าเจ้า Revenant นั้นเป็นยังไงบ้างนะ Revenant เนี่ย มันเป็นหุ่นของอีคารุสครับผม นะครับองค์กรอีคารุสครับแล้วก็ ความสามารถในตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นการ teleport เข้าหาคู่ต่อสู้นะครับทางด้านหน้านะครับ ในระยะ 350 เมตรครับความทนทานเนี่ย10 วินะครับเพิ่มขึ้นมานะครับป้องกันความเสียหายสีเทาเนี่ย 99% ครับ cooldown 18 วินาทีและยังไม่พอฮะในขณะที่เปิดความสามารถนั้นยังต้านทานสถานะนะครับ ต่างๆนานาครับไม่ว่าจะเป็นกัดกร่อนเลือดนะครับ supreme ลด damage freeze ด้วยล็อกดาวน์ด้วยคือป้องกันหมดเลยครับ คือเจ๋งมากๆครับนะสำหรับเจ้า Revenant ครับ โอ้โหเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าเจอทีไรเนี่ย ต้องเดินหนีเลยครับด้วยความ ดุเดือดเลือดพล่านของมันนะ ส่วนใหญ่เขาติดปืนกดกันไปนะครับผมแต่ วันนี้ฮะ ผมจะพาไปดูเพื่อนๆครับส่วนในห้องหุ่นตอนนี้ผมจัดเตรียมไว้สำหรับ การทำภารกิจครับก็คือ ภารกิจตัวนี้ฮะนะครับใช้หุ่นของอีคารุสครับ ในการทำ damage 10 ล้านครับ นะ นี่ครับ ก็เตรียมไว้เฉยๆนะ เดี๋ยวเราไปดูเลยฮะว่าความแข็งแกร่งของเจ้า Revenant ที่ผมไปประสบพบเจอมานั้น มันจะน่ากลัวขนาดไหนบอกได้เลยว่า น่ากลัวครับผมต้องยอมเลยฮะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไปกันเลย เอาละครับผมเกมนี้ผมก็อยู่กับน้องฟ้านะครับเหมือนเช่นเคยฮะปกติก็ จะไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันครับแต่มีช่วงนี้ก็เล่นด้วยกันอยู่หลายเกมครับ จับคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเข้ามาสู่ในเกมเลยครับผมเกมนี้บอกได้เลยว่าทีมผมนั้นแพ้ยับเยินเลยนะแต่จุดประเด็นมันสำคัญมันอยู่ที่ แพ้เพราะตัวอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยฮะบอกได้เลยว่าต้นคลิปเราเกริ่นมาแล้วว่าเจ้า Revenant นั้น แข็งแกร่งมากๆครับซึ่งศัตรูครั้งนี้ครับ เป็นศัตรูตัวฉกาจของผมเลยทีเดียว ตอนนี้ผมกับน้องฟ้าเนี่ยก็ทำการเดินไปทางซ้ายครับผมเพื่อที่จะทำการไปยึดจุดฮะ ก็ได้วางแผนเตรียมกันไว้ครับว่าเราจะไปเอาจุดทางซ้ายให้ได้ครับผม โดนยิงครับผมโดนยิงก่อนเลยนะนิดนึงครับก็ไม่เท่าไหร่นะ นี่ ยิงไปงั้นแล้วครับ นี่ครับทางซ้ายกลับมีตัวดักอยู่ทั้งหมด2ตัวครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เลยครับผมนี่ฮะ ดูให้ดีครับมันคือเจ้า Revenant ครับ ที่เข้ามาพัวพันพันพัวอยู่นี่ครับและตัวที่2ครับรู้สึกว่าจะเป็น ตัวอะไรวะแวบไปข้างหลังครับไม่ทันได้เห็นนะนี่ครับ นี่ครับ เจ้า Revenant ตัวนี้ฮะเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ มันไม่ยอมตายครับ มันถึกมากๆเลยนะผมกับน้องฟ้าเนี่ย2คนพยายามครับทั้งฮิวทั้งยิงครับ ปืนก็ไม่ใช่ว่าจะเบานะนี่ครับมีตัวท้ายครับวิ่งเข้ามาครับ พยายามครับน่าจะเป็นเจ้า ลืมชื่อเลย แฟนทอมนะน่าจะเป็นแฟนทอมครับนี่ฮะ สังเกตดูให้ดีครับเลือดน้องฟ้านี่เป็นเลียฟ้านี่ไม่ธรรมดานะครับ ว่าไงตายไหมตรงนี้ครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ1คิวฮะ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อฮะ เจ้า บอกไม่ถูกเลยฮะในวันนั้นตรงนี้ครับนี่ครับ ผมนี่ทั้งยิงแล้วอะไรก็แล้วครับช่วยกันขวางแบบเต็มที่ฮะ ใช้ทั้งยานแม่ด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับที่มีฮะ นี่ครับ เอาไปบังน้องฟ้าไว้ก็ดูโอ้โหแม่แต่มีนี่ครับมีคนมาแจมครับ มีคนมาแจมฮะผมต้องเชื่อมโยงอย่างเร็วครับกำลังจะตายฮะ รอดมาได้นิดนึงครับจังหวะนี้ครับ แล้วก็ต้องฉากออกมาครับเพราะโดนเจ้านี่ครับ มาหลอยยิงครับทำให้จังหวะในการต่อสู้แล้วโอ้โหเรียบร้อยผมก็แตกเลยทีเดียวฮะ นะครับแล้วน้องฟ้าก็แตกด้วยครับนะครับทนมากๆครับแค่ช็อตนี้ช็อตเดียวครับ ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาจุดมาได้นะ นี่ฮะ แล้วดูครับมันยังไม่จบเพียงแค่นี้ฮะ นะครับ นี่ครับเพราะตัวอื่นเนี่ยยิงคิวได้สบายครับโน่นครับทางซ้ายวิ่งมานะครับสังเกตดีๆนะทุกคน ทางซ้ายวิ่งมานะครับนั่นฮะนี่ครับ เจ้า Revenant ตัวเดิมครับผม วิ่งเข้ามาแล้วครับนี่ ตายเลยฮะ นะครับ ดูครับเดี๋ยวผมเอาลูชาดอลงมานะทุกคนนี่ครับ เจ้า Revenant ตัวเดิมยังอยู่ครับผม ทำท่าเลือดลดครับ เหมือนเลือดจะลดอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็ยังไม่ตายครับ นี่ฮะ โอ้โหนี่ผมเปิดยานแม่ซ้ำรอบสองแล้วนะ นี่ครับ แล้วดูฮะลูชาดอผมเป็นไงครับ ตอนนี้เลือดลดยังหนักครับ โดนกระทิงด้วยครับทำท่าจะตายเหมือนผมเนี่ยครับเขาก็จะตายครับ ดูฮะ ความทนที่แบบว่าเหลือล้นจริงๆครับไม่ยอมตายนะถึงตรงนี้ก็ยังไม่ตายทุกคนนี่ครับอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวนะ เรียบร้อยครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่า พอเจ้าตัวนี้ตายไปนะครับเรเวนแนนตัวนี้ตายไป เราก็นึกว่าจะหมดเวรหมดกรรมครับแต่ดูจุดสัญญาณตอนนี้ครับ โอ้โหมีเจ้าเรเวนแนนตัวใหม่เข้ามาทุกคนดูดิ มีเจ้าเรเวนแนนอีกตัวหนึ่งเข้ามาครับ นะฮะ นะครับ หรือเป็นตัวเดิมก็ไม่ทราบครับเกมมันเร็วมากนะตอนนั้นนะ ผมก็ไม่ได้ดูชื่อเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะตายนะตัวแรกนะครับสรุปเลยก็คือเกมนี้ทั้งเกมครับผมเจอเรเวนแนน2ตัวนี้ครับ นี่ฮะดูครับ ไม่ยอมตายง่ายๆครับดูครับโอ้โหทั้งลุมยิงทั้งสารพัดครับ โอ้โห ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้เลยฮะให้เพื่อนได้เห็นเลยครับว่าโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นกับ เรเวนแนนครับถึงได้แข็งแกร่งปานนี้ฮะ ผมไม่ได้พูดในลักษณะที่ว่าเขาใจโปรหรือว่าอะไรนะครับ ผมชื่นชมนะครับแล้วก็ ยอมรับความพ่ายแพ้อยู่แล้วนะแต่อยากจะให้เห็นว่าความแข็งแกร่งนั้นเป็นยังไงครับก็ถือว่าเป็นคลิปสนุกสนุกนะครับอีกหนึ่งคลิปเนาะ ที่จะมอบความบันเทิงให้กับเพื่อนๆครับ นะก็ไม่มีอะไรมากมายฮะถึงผมจะแพ้แต่ผมก็ได้อันดับที่2นะน้องฟ้าอันดับที่1คะแนนก็ไม่ได้เสียหายครับ นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะก็เอาประสบการณ์การเล่นดีๆครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะสำหรับเจ้า Revenant นะครับ แล้วก็ Revenant ส่วนใหญ่ก็ติดปืนพิษกันซะด้วยนะ ก็บอกได้เลยว่า แข็งแกร่ง ดุดันนะครับน่าเกรงขามเป็นอย่างมากสำหรับเจ้า Revenant ครับ แต่มันโดนปรับไปแล้วนั้นไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ แค่เลือดลดไป 10% แต่ได้เกราะเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ กว่าจะถึงเลือดเข้าเลือดเข้าเนื้อเนี่ยก็ต้องติดเกราะที่มากขึ้นนะครับ ยังไงผมก็คิดว่าเจ้า Revenant นั้นยังเป็นหุ่นที่เล่นได้ยาวๆแล้วก็น่ากลัวมากๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผม ก็ไม่มีอะไร มากมายนะครับแหม ก็ รู้สึกสนุกมากๆนะครับช่วงนี้ มีเวลาเล่นน้อยครับการ stream ก็อาจจะยังไม่ได้ stream นะเพื่อนๆก็ต้องหาเวลาว่างจริงๆฮะเพราะต่อไปนี้ผมเนี่ยจะต้องไปคุมงานนะครับ อีกแล้วครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ